สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เจ๊อ้วนจะพามาทำน้ำพริกตาแดงนะคะ น้ำพริกตาแดงและน้ำพริกตาแดงผัดหมูสับค่ะก่อนอื่นเราจะมาดูวัตถุดิบนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เราก็จะมีหอมแดงนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ ตัดหัวตัดท้ายออกแล้วก็ผ่าครึ่งค่ะไม่ต้องแกะเปลือกนะคะ แล้วก็มีกระเทียมไทยค่ะ สองร้อยกรัมเหมือนกันค่ะไม่ต้องแกะเปลือกเหมือนกันนะคะ อีกอย่างก็จะเป็นพริกป่นค่ะวันนี้เจ๊อ้วนใช้เป็นพริกป่นนะคะเพราะว่าเพิ่งคั่วไว้หอมๆเลยค่ะ แต่ ส่วนมากเขาจะใช้เป็น พริกขี้หนูแห้งเลยนะคะคั่วรวมกันเลยค่ะ แล้วก็จะมี พริกป่นนี้หนึ่งร้อยกรัมนะคะแล้วก็จะมีมะขามเปียกค่ะนะมะขามเปียกนี่สิบกรัมนะคะ แล้วก็จะมีกะปิค่ะ กะปิ สิบห้ากรัมค่ะ รสดีหมูนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย แปดช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็จะมีน้ำพริกเผานะคะวันนี้เจ๊อ้วนใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกรัมค่ะ เดี๋ยวสูตรเจ๊อ้วนจะลงไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะเข้าไปดูได้ค่ะ เดี๋ยวสูตรเจ๊อ้วนจะลงไว้ให้อีกทีใต้คลิปนะคะเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาคั่ว หอมแดงกับกระเทียมก่อนนะคะ หอมกับกระเทียมนี่เราก็จะนำไปล้างนะคะเลือกกลีบที่ว่าเสียๆทิ้งไปค่ะ เลือกเอาไว้แต่ กลีบที่ดีๆนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เราจะไม่ปอกเปลือกนะคะจะใส่ไปทั้งเปลือกเลยค่ะ แต่ว่าก่อนจะนำมาทำต้องล้างให้สะอาดนะคะ หอมแดงก็จะผ่าครึ่งค่ะ ตัดหัวตัดท้ายทิ้งแล้วก็ผ่าครึ่งค่ะแต่ว่าไม่ได้แกะเปลือกออกนะคะ จากนั้นเราก็จะมาคั่วเลยค่ะ สุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นค่ะ นี่ค่ะ หอมกับกระเทียมที่เราคั่วแล้วนะคะ อ่า พอคั่วเสร็จเราก็จะนำไปร่อนนะคะ เอาเปลือกที่ไม่ไหม้ทิ้งไปค่ะ ก็เหลือไว้เฉพาะ ที่ส่วนที่ดีๆนะคะ เปลือก เปลือกนอกที่มันไหม้เราก็ร่อนทิ้งออกไปค่ะ จากนั้นเจ้าอ้วนก็จะนำไปปั่นนะคะ แต่ถ้าใคร จะตำเอาก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เจ้าอ้วนจะใช้เป็นปั่นนะคะ เดี๋ยวปั่นเสร็จเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือหอมแดงกับกระเทียมที่เราปั่นไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากรองน้ำมะขามกันนะคะ นี่คือมะขามเปียกที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ เราก็จะคั้นนะคะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำค่ะ ส่วนมะขามนี้เราก็เติมทีละน้อยนะคะ ยังไม่ต้องเติมเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินนะคะ ถ้าเราชิมดูรสชาติ ยังไม่เปรี้ยวเราก็จะใส่ลงไปอีกค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กะปิค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ปกติแล้วถ้าเรา ตำหรือโขลกเอาเราก็จะใส่ทั้งกะปิพริกขั่วหอมขั่วกระเทียมขั่วนะคะใส่ลงไป ตำพร้อมๆกันเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ เจ๊อ้วนทำแบบสูตร เร่งรัดง่ายๆค่ะเพราะว่าเราไม่ได้คั่วพริกนะคะเพราะว่าเจ๊อ้วนมีพริกขั่วไว้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นพริกป่นนะคะทำไว้เรียบร้อยแล้วก็เลย ไม่ได้ไปตำรวมกันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ หอมกับกระเทียมนะคะที่เรา หั่นไว้ค่ะลงไปค่ะ แล้วก็พริกป่นนะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะ อันนี้คั่วใหม่ๆหอมๆอยู่เลยค่ะเพิ่งจะคั่ว เราก็จะเติมน้ำมะขามลงไปอีกหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ อันนี้เราไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ เพียงแต่เราจะคั่วให้แห้งค่ะ เพราะว่าจะเป็นการ เก็บ พริกตาแดงให้ได้นานนะคะถ้าเรามาคั่ว ถ้าเรามาผัดกับ ความร้อนค่ะ แต่ถ้าเราเอาไปตำตำเสร็จแล้วก็เสร็จเลยก็อันนั้นก็จะเก็บได้ได้น้อยวันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ ผงปรุงรสค่ะ หรือถ้าใครทานชูรสก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกเผานะคะ ปรุงเล็กค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะความอร่อยนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เราก็จะไปเพิ่มน้ำตาลกับ น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำเปล่าลงไปอีกนะคะ เราก็จะ ผัดให้จนแห้งค่ะ ให้น้ำแห้งเลยนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำมะขามเปียกลงไปอีกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ผัดมาจนแห้งแล้วค่ะ การที่เจ๊อ้วนนำมาผัดก็เพื่อเป็นการถนอมถนอมอาหารนะคะ เพื่อที่จะไม่เสียเร็วค่ะ ป้องกันไม่ให้เสียเร็วนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันค่ะ อันนี้เจ๊อ้วนใส่น้ำเปล่าก็ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ ใส่ไปแล้วก็เคี่ยวจนให้แห้งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่ออีกสักหน่อยนะคะ แห้งอีกสักหน่อย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักแบ่งเก็บไว้ส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนนี้ก็สามารถเก็บใส่กระปุกไว้ทานได้หลายวันนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะเดี๋ยวส่วนนี้เราจะเอาผัดหมูสับนะคะ นี่นะคะพริกตาแดงพริกตาแดงที่เราเก็บไว้ค่ะ เราก็จะนำหมูสับลงไปผัดนะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ ให้หอมเลยค่ะ อันนี้เจ๊อ้วนก็เติมน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติก็อร่อยพอดีแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรค่ะ เดี๋ยวจะตักขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกตาแดงผัดหมูสับ อ่า ของเจ๊อ้วนสูตรง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ วันนี้มาทำสองแบบค่ะ น้ำพริกตาแดงกับน้ำพริกตาแดงผัดหมูสับตามที่ เอฟ ซี จากทางบ้านขอมานะคะ ว่าให้เจ๊อ้วนทำให้ดูหน่อย อ๋อวันนี้มีเวลาเจ๊อ้วนก็เลยมาทำให้ดูค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาคอยกดติดตามกดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ